เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่องบอลเกมระบอกแมป The Forge นะครับคลิปนี้ได้เวลาทำเกราะใหม่กันแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นเกราะกันมาตั้งแต่โลกสองนะครับใช้ดีใช้ยาวจริงสำหรับเกราะอันนี้นะครับก็ปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าไปเจอแมงมุมแดงไม่ไม่ไหวคือโดน damage เผาไม่ไหวว่ะไอตัวใหญ่ที่ไม่ใช่พญาแมงมุมอะโดนลุมสองตัวก็เกือบตายแล้วอะแล้วคือต้องปล่อยรีเลือดอะบางทีอะปล่อยไว้ก็ตายเพราะว่ามันเผาเรื่อยๆเฮ้ยผมไม่รู้ว่าเกราะใหม่จะไหวสักแค่ไหนนะครับสิ่งที่ผมอยากจะได้จากเกราะใหม่คือเลือดเยอะๆแร่ตัวเนี้ยบวกเลือดผมก็เล็งไว้แบบนี้นะนี่ใช้สี่แร่นี้ในการทำชุดเกราะแต่ปัญหาคือแร่มงกุฎอ่ะมีแค่สิบสองนะครับมันน้อยเกินไปผมคิดว่ายังไงมันก็หลุด rate นะครับแร่มงกุฎเนี่ยใส่ส่วนหัวส่วนตัวส่วนขาเนี่ยอย่างละสี่อันนี้ผมไปดูสูตรมานะครับไม่ได้คิดเองผมเนี่ยหาสูตรที่ใช้อันนี้เป็นหลักนะครับเนี่ยใช้อันนี้เป็นหลักแต่ว่าก็เจออันนี้ที่สะดุดตาที่สุดอันนี้คือส่วนหัวนะครับหนึ่งในสี่ หนึ่งในแปด หนึ่งในหกเนี่ยสามชิ้นเนี้ยนะครับยังไม่มีสักชิ้นเลยคือจากใจอยากให้ติดส่วนเกราะมากกว่าแหมลีลาเหลือเกินกว่าจะได้ทำแต่ละทีถ้าเป็นส่วนเกราะนะครับก็จะเป็นสิบสองอันนี้เป็นสิบเอ็ดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสิบเอ็ดมันจะเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใส่เพิ่มมันก็ได้นะครับแต่ว่าตัวคูณมันจะลดลงนิดนึงเขาก็เลยเอาที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมขอทำเกราะก่อนเอาแบบนี้แหละนะครับช่างแม่งมันมันดีไม่ดีช่างมันเถอะนะครับผมจัดเลยแล้วกัน ขอให้ได้เกราะใหม่ ก็พอเกราะเก่าไม่เอานะครับกดไลค์ด้วย <laughs> กดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ หวังว่าจะได้เกราะใหม่เพราะว่าแร่มงกุฎหามาได้เท่านี้จริงๆนะครับจะหาต่อก็ได้แต่ว่าอืมฟิตอิตมันก็มีอีเวนต์ใหม่ให้ทำนะครับคือเบ็ดใหม่ ก็เลยต้องแบ่งเวลาไปฟิตอิตปุ๊บ เอ๊ใช่ปะวะ ใช่เกราะใหม่ ดูกันว่าเดฟจะเท่าไหร่ แต่มันใช่ก็จริงแต่แบบอีกใจหนึ่งนะแอบหวัง แอบหวังมันออกเกาะใหม่ ใหม่ล่าสุดไปเลยที่ไม่ใช่เกาะหมาป่านี้ แต่ก็ยังดี ที่ไม่ออกเกาะเก่า โอเคอย่างน้อยได้เปลี่ยนชุดเกาะละ perfect หมดนะครับ เนี่ยผมไม่ชอบอย่างเดียวเลยคือผ้าคลุมในเกาะเนี้ยผ้าคลุมมันมันแข็งอ่ะ เก้าสิบสามได้ไงวะเจ็ดโอ้โห <laughs> def เจ็ดร้อยเดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อนของเขาที่ทำอ่ะก็เจ็ดร้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับคือผมพลาดอะไรไปวะหรือผมหลอมช้าไปเป่าช้าไปก็ช่างมันเถอะได้มาละหนึ่งชิ้นขออนุญาตเปลี่ยนเลยละกันอันไหนวะนี่อันไหนอันนี้เหรออ๋อมีแค่เลือดเหรอคือใส่นี้ไปมันไม่ได้บวกกายภาพหรือวะหรือไม่ติด ไม่รู้นะช่างมาเถอะนะครับผมพอใจแล้ว <laughs> def เจ็ดร้อย โอเค เราจะไปต่อกันนะครับเราเอาส่วนไหนดีเอ่อ ส่วนขาไหมส่วนขาก่อน หัวเดี๋ยวค่อยลุ้นเอาเพราะว่าหัวมันมีหลายชิ้นนะครับ เอ้ย ผมลืมบอกผมได้แร่ อี ยู ไอ มา เนี่ยหน้าตาแม่งเหมือนเซราฟีมเลย รู้จักไหมเซราฟีม โอเค อันนี้ใส่เก้านะครับ มันเก้าเก้าเก้าเลยเหรอ แล้วก็อันนี้แปดนะครับ แล้วก็ละมงกุฎสี่นะครับ ตัวคูณ สิบจุดเจ็ดห้า เรามาตามเขาแล้ว เราก็ตามให้สุด ท่านผู้ชม ขอแค่ออกเกาะส่วนขาอันใหม่ นะครับ ที่ไม่ใช่อันเก่า ก็พอใจละ นะครับ จะใหม่เนี่ยก็ได้แต่ว่าขอเป็นใหม่ จะหมาป่าก็ได้ จะใหม่ล่าสุดก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะว่าเดฟที่ได้มามันเยอะอยู่แล้วนะครับ เน้นเดฟ เน้นเลือดอยู่แล้ว ขอแค่ยืนสู้กับแมงมุมได้พอปุ๊บ เอ โอ้โห จบแล้วท่านผู้ชม อันเก่าว่ะ แร่ mythic อะ หาไม่ยาก แต่แร่มงกุฎอะหายาก ร้อยสี่ร้อยเจ็ดสิบ ไม่พอใจว่ะ มันเป็นเกาะเก่าอ่ะ คือมันควรได้ def เยอะกว่านี้เว้ย ที่เขาทำได้อ่ะ def หกร้อยนะครับอี <laughs> มันขัดใจ ไม่เป็นไรผมขอทำหัวก่อนแล้วกันนะครับ เกราะส่วนหัว มีให้เลือกกันมากมายกันทีเดียวนะ เกราะส่วนหัวเนี่ย แล้วก็อันนี้ใส่ไปเจ็ดนะครับ ใส่ไปเจ็ด อันนี้ใส่เจ็ดนะครับ อ่ะ มงกุฎกูหมดละ ใส่สี่ ก็อันไหนก็ได้นะครับ สามชิ้นนี้ อย่าออกสองอันแรก ลุย ตัวคูณ สิบจุดแปดสี่ ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ ท่านผู้ชม ทำไมต้องรู้สึกลุ้นขนาดนี้ด้วย ท่านผู้ชมได้เกาะใหม่กันยัง ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็อวยพรผมด้วย ปึ๊บ <laughs> แม่งเอ่ย โอ้โห เอ้ย เอา เอา โอ้ย อยู่ดีๆเซิร์ฟก็หน่วง เมื่อกี้คือการเซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟ ping นะครับ ขึ้นพร้อมกันสองอันเออเจริญเจริญนะ แล้วแร่มงกุฎกูเยอะดกเลยดิ อ่ะฮะ ร้อย ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยได้ไงวะ นะครับ แต่ว่าเลือดเยอะ เลือดเยอะแน่นอน นะครับ สามสิบห้า คือจริงๆแค่นี้มันก็พอนะ แต่แบบ <laughs> กูไม่ได้ของใหม่อ่ะ ขอไปลองได้ปะ อยากลองว่ะ คือจริงๆอ่ะเกาะมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ แต่แบบขออาวุธตีแรงดูดเลือดเร็ว ขอลองดิ เป็นไงวะ เฮ้ย ดูดีกว่าเก่าเยอะมากเลยนะ มาลุมดิ มาลุมดิ เอาจริงๆ ดูดีกว่าเก่าเยอะมาก แล้วถ้าผมทะลวงไปปรับปรับปรับ อันนี้ดูเลือดดีนะครับ แต่คืออยากให้มันดูดีอยู่นี่ไง เกาะส่วนหัวกับส่วนขามันควรดีกว่านี้เว้ย เฮ้ย แค่นี้ก็ได้แล้ว เนี่ยไม่งั้นป่านเนี่ยเลือดมันแบบหายหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ แค่นี้สบายแล้วท่านผู้ชม ไหนดูซิ จับ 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 คือถ้ายืนตรงนี้ไหวอ่ะ ข้างบนไม่ต้องห่วงเลย ปกติเนี่ยตายแล้วเนี่ย ปกติลุยต่อไม่ได้ด้วย โอ้โห ท่านผู้ชมสบายแล้ว มาดิ ปกติลุยต่อไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน ต่อให้แบบมีดาบดูดเลือดอันนี้ก็เถอะ โอ้ สวยงาม ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่รูน <laughs> นี่คือยังไม่ได้ใส่รูนนะครับ ยังไม่ได้ใส่รูน ยังไม่ได้ตีบวก แต่ผมพอใจแล้วนะ เกาะเนี้ย แต่แบบ มันไม่พอใจที่หน้าตาเกาะเนี่ยดิ ผมขอทำหมวกใหม่ คืออันนี้ยังเหลือ อันนี้ยังเหลือนะครับ ใส่แปด โอ้ย เลยเลยเลยแปด อันนี้ โอ้ย อันนี้ก็หมดว่ะ โอเค แบบนี้ ท่านผู้ชม เอาแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะดีไหม แต่ว่า ช่างมัน อยากลอง เดี๋ยวหาใหม่ อันนี้คือสุดท้ายแล้ว ผมจะไม่ทำต่อแล้ว คือมันเพียงพอแหละต่อการใช้งานอะแต่หน้าตา <laughs> มันไม่เท่เฉยๆ แค่นั้นเองนะครับ แหม เอามงกุฎหรือหัวมะป่าให้กูก็ได้ ไม่เป็นไร คลิปนี้ผมพอใจแล้วนะครับ สำหรับพวก defense กับเลือดนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมไปหาทำใหม่หลังไมค์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการทำอาวุธแล้วนะครับ ผมยังอยากได้กรงเล็บอยู่นะ สวย ผมยังอยากได้กรงเล็บอยู่ ผมบอกตรงเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เยี่ยมใช่ เก้าสิบเก้า เดฟ สี่เก้าเก้า มันเยอะกว่าอันแรกปะวะ <laughs> เดี๋ยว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  เยอะกว่าที่เราใส่ปะวะ เอ้ย เยอะกว่าว่ะ เพราะว่ามันเป็นอันนี้ไง มันเป็นหมาป่าไง แต่เลือดเหมือนเดิมนะ กูใส่อันนี้ <laughs> โอเค อย่างน้อยก็ได้ส่วนหัวก็ส่วนตัวนะครับ ส่วนขาเนี่ยผมไปบูรณะเอาทีหลังนะครับ แค่นี้มันก็ ก็เยอะแล้วนะ คือทั้งตัวเท่าไหร่เนี่ย ทั้งตัว defense ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนส่วนขาได้มันก็จะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ตีบวก rune ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ เวลาเจอบอสอ่ะ คือมัน มันชิลอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเรากด parry เป็นอ่ะนะครับ ขอแค่กด parry เป็น เราลงได้วะ ขอดูก่อน โอเคลงได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะลง ขอเร็วโจมตีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเผ่าปีศาจ จึ๊บ แล้วผมก็จะใช้ดาบลูกกวาด จะไม่ใช้ Hell Slayer ปะ มา มาสิมา นี่ บอกเลยว่า สบายสบาย โอ้โห เนี่ย แค่ parry เป็น เนี่ย อ้าว อ้าว <laughs> กดไม่ เอ้ย อันนี้ไม่เอา จริงๆ อันเนี้ย ถ้าแบบหลบดีๆนะ มันหลบได้สบายๆนะ เฮ้ย แต่ขอลองยืนดิ ยืนแล้ว damage โอ้โห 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 อันนี้ยังไม่ได้ตีบวกนะครับ ยังไม่ตีบวกยังไม่ได้ใส่รูนะ โอ้โห แค่นี้สบายแล้ว แม่ใช้เกาะโลกสองตั้งนาน เอาดิยืนเลยเนี่ย คืออาวุธเราดูเลือดเยอะอยู่นะ แต่มันไม่เยอะสุด แต่ว่าเยอะอยู่ แค่นี้ก็แบบว่ายืนสู้สบายเนี่ย ไม่ต้องหลบเหมือนเกาะโลกสองอะเนี่ย มาดิ ชิว <laughs> มา มาเลย ปกติต้องวิ่งหนีนะ อยู่ไม่ได้นะแบบเนี้ย โอ้ สบายท่านผู้ชม โอ้ ถ้าได้เกาะส่วนขาอันใหม่มามันจะดีกว่านี้เนาะ เรียบร้อย โอ้โห ก็ <laughs> ได้ของแค่เนี้ย โอเค ไม่เป็นไร แค่นี้ผมพอใจแล้วท่านผู้ชมแบบพอใจสุดๆเลยนะครับ แหม มันดูไม่น่าพี่ลมว่าเกาะส่วนขาเนี่ยช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำหลังใหม่ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลองเอาไปทำกันได้นะ คือแค่นี้ก็สบายแล้ว ใครอยากได้เอฟเฟกต์อะไรใส่เข้าไป อยากจะเพิ่มความเร็ว อยากจะเอ่อมี damage เพิ่มอะไรเงี้ย ก็ลองเอาแร่อื่นผสมผสมใหม่ดูนะครับ ก็เน้นแร่อันนี้เป็นหลักเนาะนะครับ สำหรับผมนะ ผมชอบเลือดเยอะๆนะครับ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปด้วยบาย